สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงนะครับ ให้กับที่บ้านหมอทิวานะครับ ปั๊ม submerse ที่เราลงไปนี้ก็เป็นตัว 550 วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ 9 คิว ส่งได้สูง 45 เมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอามาลงสระนะครับ เป็นตัวลงสระ เอาไว้ดูดขึ้นถังกันนะครับ ตัวนี้ น้ำที่ได้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจกันเลยนะครับ ไม่ได้เอามาลงบ่อเลยนะครับ น้ำในสระก็จะออกขุ่นๆอย่างนี้นะครับ แผงก็ 3 แผงนะครับ อยู่บนหลังคาโดย ทาง บ้านพ่อคุณหมอแกก็ออกแบบไว้ให้ทางช่างเรามาติดอยู่นะครับ ว่าสร้างเป็นอาคารไว้รอ นี่นะครับ ออกแบบไว้ให้เราติด โชว์หน้าแผงด้วยนะครับ เพื่อเวลา มีคนเข้ามาดูก็จะได้เห็นหน้าแผงโชว์กันนะครับ สวยงามนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเอามาทำเป็นแปลงอะไรนะครับ ส่วนด้านบนเป็นถังเก็บกักเก็บน้ำนะครับนี่นะครับ ใส่กล่องมาให้เสร็จนะครับ ตัวนี้ เป็นระบบ DC นะครับ
ให้ลูกหาลูกลุงหาเปิด
สวยงามนะครับ โดยทางทีมงานเรานะครับผม ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาดูหน้างานจริงได้เลยนะครับผม อยู่ตำบลสุขไทยนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับผม มาดูกันได้นะครับ โดยทีมช่างร้านมังกรฟ้าของเรานะครับ ตอนนี้แสงแดดก็พอมีแสงก็ระบบก็จะทำงานแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้แสงมากนะครับ ไม่ได้ลงลึกอะไร
น้ำร้อง
ก็ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเพจด้วยนะครับ ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook นะครับผม ไปที่มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าโซลาร์เซลล์มังกรฟ้าอุทัยแล้วนะครับ ช่วยฝากติดตามผลงานแล้วด้วยนะครับนี่อยู่ติดถนนเลยนะครับ ติดถนนเลย เส้นวังบางห้วยคดนะครับ อยู่ติดถนนกันเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ช่วยฝากเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับ ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ